ไอ้จริงๆจับมือกับพรรคประชาชนได้ไหม
ในในทางการเมืองเนี่ยนะครับมันไม่มีคำว่าจับมือหรือไม่จับมือครับมัน
ไม่ตอนที่เลือกตั้งหกหกเนี่ยจับกับเขาไม่ได้นี่เป็นเงื่อนไขกับเพื่อไทยเลย
มันมีเงื่อนไขทุกอย่างมีเงื่อนไขอยู่
อ่าตอนนั้นคือเงื่อนไขคือต้องไม่เอาพรรคนี้เลย
มันแต่มันมีเงื่อนไขจากอะไรอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสอง
อ้าวก็ ก็ถ้ามีตรงนี้อยู่ก็จับไม่ได้
อ่ะตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะ
ผมไม่รู้ว่ามีหรือไม่มี
อืม
ถ้าไม่มีมันก็มันก็มันก็เหมือนกันทุกคน
อืม
เรื่องมันเรามีอยู่ โนโนมันมีอยู่ โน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 มายมกเยอะๆเนี่ย
อืม
ก็คือเรื่องนี้
อ่ะคือเรื่องนี้เป็นจุดยืนที่แข็งแรงของพรรคภูมิใจไทย
จุดจุดแรก ไม่ว่าพรรคประชาชนหรือพรรคไหน
อืม
ไม่ใช่พรรคประชาชนพรรคเดียวพรรคไหนที่มาด้วยหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ หันหลังให้
อืม
ก็แค่นั้นเอง
อืม
อย่างอื่นถ้ามันไม่มีเรื่องนี้ไม่มีอะไรมันก็เป็นกระบวนการทั่วไปวันนี้อย่าไปพูดเลยครับว่า ไม่มีพรรคนี้ไม่มีวันจับกับพรรคนั้นผมว่าเราตั้งสมมติฐานอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่จริงๆจับได้ไหมถามจริง
คำว่าพรรคนี้ไม่มีวันจับกับพรรคนั้นเนี่ย มันไม่มีแล้วไงคุณสรยุทธ์
อืม มันจบไปแล้ว
ก็คุณสรยุทธ์ก็เห็นอยู่ทุกวันนี้มันอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่ไม่ถามพี่เขามีการถามกันไปถามกันมาจุดยืนของแต่ละพรรคใช่ไหม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ่ะยังไม่ทันเลือกตั้งเลย
แต่ถามว่าวันนี้ ผม เวลาผมเข้าสภาอย่างสมัยที่แล้วนี่ ผมแทบไม่มี ความสัมพันธ์ relationship หรือแม้กระทั่งรอยยิ้มกับพรรคก้าวไกลเลย
อืม อืม
น้อยมาก
ข่าวสมัยก่อน
แต่วันนี้ ผมไป อ่าผมผมไปจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยสสพรรคประชาชนเขามาให้การต้อนรับผม
อืม จะไปดูดเขาเหรอ
ไม่ดูดเลิกแล้วคำว่าดูดเลิกพูดแล้วไม่มี ครับ
<laughs> ยังไง
วันนี้ เรารู้อยู่แล้วว่า ดูดมันก็ดูดได้อึกเดียว
อ๋อมีบทเรียน
เราเห็นบทเรียนพรรคอื่นๆเยอะแยะไปหมด
เออ
เราเห็นคนที่เคยมาอยู่กับกับเราจากพรรคอื่น
เออ
โดยเฉพาะยิ่งพรรคที่เขามี กระแส
เออ
เราสู้กระแสไม่ได้หรอกครับ วันนี้ทำตัวเองให้ดีที่สุด
เออรักษาสิ่งที่เราแข็งแรง
อ่าอ่าผมก็เลยจะบอกว่า
อืม
ทุกวันนี้ผม ผมมีความ สัมพันธ์ที่ดี
อืม
มีรอยยิ้มมีพี่เรียกพี่เรียกน้องผม
อ่าถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยไม่มีทางมองกันเลย
อ่า ผม ผมผมนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลแต่ก็มีน้องสสพรรคประชาชน
อืม
ที่อยู่สมุทรสาครมาเยี่ยมผม
อ๋อ
แล้วซื้อโอ้ผมดีใจมากแล้วผมรู้สึกดีใจกว่าคน จะไปบอกเลย
อ่าหมายถึงว่าเออความเห็นอาจจะ
ซื้ออะไรมาให้ผม
เออ
ซื้อ ซื้อผลไม้มาอย่างหนึ่ง
เออ
ฝรั่งดอง
เออ
แล้วก็ซื้อแบบ ไอ้ น้ำแอปเปิ้ลมาสองกล่อง
เออ
ผมกินเกลี้ยงเลยผม
สมุดอะไรนะสมุทรสงคราม
สมุทรสาคร
อาสาครสมุทรสาคร
คุณฟรินน่ะน้องฟริน
ออฟฟิศ
อ่า
อืม
น่ารัก
<laughs> เดี๋ยวเขาพักเขาระแวงกัน
แต่ไม่ไม่ไม่ต้องระแวงครับไม่มีอยู่แล้วไม่เคยมาคุยกันบอกเฮ้ยน้องสนับสนุนพี่อะไรไม่มีแต่มันเป็นความสัมพันธ์
เออ
มัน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 ก็
อันนี้ทำให้เห็นว่าคือเวลาผ่านไปมันไม่ได้เป็นตึงอย่างนั้นตลอดเวลา
มันมันมันก็ไม่ตึงแล้ว
อืม
คุณวิโรจน์ วันนี้เจอกันก็ยกมือไหว้กัน
อืม
เริ่มมีรอยยิ้ม นะพี่หนูกินข้าวยัง
อืมอืม อืม
ผมก็โอเคแต่ในเมื่อถ้าต่างคนต่างทำหน้าที่
อืม
เราก็เต็มที่ต้องให้เกียรติกันแต่พอ
อืม
เอ่อ ไม่ไม่ได้ทำหน้าที่แล้ว ความเป็นเพื่อนมันมีก็ยังโอเค
อืม
ผมก็เชื่อว่าต่อให้ถ้าผมทำผิดวันนี้คุณวิโรจน์สับผมเละ แน่นอนแต่ว่า
อ่าเพราะมันคนละหน้าที่
สมัยก่อนนี่ โอ้ยเรา เรา มันรู้สึกอึดอัดถ้าถ้าถ้าอยู่ใกล้กันหรืออะไรกันแต่ตอนนี้ไม่แล้วตอนนี้ ดีใจที่เจอ
อื มอืม
ชื่นชมกันอะไรกันมันก็
อืมอืม
ผมว่าเวลามันก็เปลี่ยนไป
อืม
นะครับแล้ว เราก็เห็นเขาทำหน้าที่เขาก็อาจจะเห็นว่าเราก็ทำหน้าที่ของเรา
อืม
มันก็ เริ่มมีคุยกันเขาเรียกเขาเรียกผมผมพี่นะเขาไม่ไม่ได้เรียกคุณอนุทินนะ
อืม อืม
อ่าเพราะมันก็ต้องถือว่าเออ ผมผมผมก็ ผมก็รู้สึกว่าเออมันไม่เหมือนไม่เหมือนในใน
อ่า
สภาชุดที่แล้ว โรม นะเวลาทำหน้าที่ก็อาจกันน่าดูเจอที่ ทำเนียบรัฐบาลงานสโมสรสันนิบาตเขาก็เข้ามาทักทายผมแนะนำภรรยาที่เป็นคนอินโดนีเซียผมผมก็ผมก็ให้ความ
อืม เออเออ
ให้เกียรติกันก็ให้ให้ให้
อ่าก็แปลว่านี่เป็นการให้เห็นว่าตรงไปตรงมาคือว่า
โอโอภาปราศัย อ่ามันไม่ใช่ละคร
ถ้าเมื่อก่อนมันตึงเครียด
แล้วผมไม่ได้รู้สึกว่าผมเล่นละครหรือเขาเล่นละครแต่ว่ามันคนละ บริบท
อืม
นะครับ
อืม
แต่ผมก็อย่างเงี้ยอย่างที่ผมเรียนถ้าผมทำ ทำอะไรที่เขาคิดว่าไม่ถูกต้อง เดี๋ยวเขาก็ใส่ผมเต็มที่
อืม
แล้วผมก็ต้องไปนั่ง ชี้แจง นะครับแก้ไขถ้าเขาพูดถูกผมฟังแล้วก็แก้ไข
อืม เนี่ยสไตล์คุณอนุทิน เวลาสัมภาษณ์เลยจะเป็นอย่างเงี้ย หมายถึงวิธีการเล่าเรื่องอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ่า
อ่าก็ไม่ได้ตึงเครียดคุยกันสบายๆไง
มันไม่รู้จะเครียดทำไม
ฮะ
มันไม่รู้จะเครียดทำไม
<laughs>
นอกจากถ้าทำผิดแหละถ้าทำผิดแล้วคนจับได้เนี่ยเครียด
เออ